PLC กลุ่มการพัฒนาทักษะกระบวนการสอนรูปแบบ Active Learning ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนเทศบาลหนึ่ง ขจรเนติยุทธ สังกัดกองการศึกษาเทศบาลเมืองลำสามแก้ว กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ สมาชิกกลุ่ม หนึ่ง นายเกรียงไกรมูลใจตา สอง นางสาววชิรยาสิงห์คูณ สาม นางสาวมนฤดีสร้อยสลับ และ สี่ นางสาวพัชรากรเชยกิ่งเทศ ที่มาและความสำคัญหรือปัญหาของกลุ่มที่นำมาทำ PLC ปัญหาที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าเรียนไปทำไม นักเรียนไม่เห็นถึงความสำคัญของการเรียนวิชาการงานอาชีพ เพราะนักเรียนส่วนใหญ่ไม่มีความรู้ความเข้าใจในการนำไปใช้ชีวิตประจำวันที่ถูกต้อง สอง ไม่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เนื่องจากเนื้อหาการเรียนรู้ไม่สามารถทำให้นักเรียนนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ สาม นักเรียนมองว่าเป็นวิชาที่น่าเบื่อไม่น่าสนใจ โดยนักเรียนมักจะมองว่าวิชาการงานอาชีพไม่มีผลต่อการเลื่อนชั้นหรือการตัดสินผลการเรียน รวมไปถึงกิจกรรมในการเรียนรู้มีน้อยเกินไป ที่มาและความสำคัญ หรือปัญหาของกลุ่มที่นำมาทำ PLC ขาดความรับผิดชอบและขาดทักษะในการปฏิบัติงานที่ถูกต้อง ในการทำงานนักเรียนมักจะขาดความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมายไม่ตรงต่อเวลารวมถึงการเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆตามที่ครูมอบหมายมักจะทำไม่ได้ วัตถุประสงค์ในการพัฒนาหรือการแก้ปัญหากลุ่ม หนึ่ง เพื่อแก้ปัญหาให้นักเรียนมีความสนใจในกิจกรรมการเรียนการสอนวิชาการงานอาชีพ สอง เพื่อส่งเสริมทักษะการปฏิบัติที่ถูกต้องให้กับนักเรียน สาม เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายแก่นักเรียน กลุ่มตัวอย่าง นักเรียนชั้นป สามทับหนึ่ง จำนวน สามสิบแปด คน นักเรียนชั้นป สี่ทับหนึ่ง จำนวน สามสิบแปด คน นักเรียนชั้นม หนึ่งทับสอง จำนวน สามสิบสี่ คน นักเรียนชั้นม สองทับสอง จำนวน สามสิบแปด คน การสร้างเครื่องมือ แผนการจัดกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning การวิเคราะห์ข้อมูล การประเมินผลหลังจากการจัดกระบวนการเรียนรู้ เกณฑ์การประเมิน ประเมินจากผลงานนักเรียน แบบสอบถามความพึงพอใจในการจัดกิจกรรม กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning กล่าวโดยสรุปคือกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่นักเรียนได้ลงมือทำและได้ใช้กระบวนการคิดเกี่ยวกับสิ่งที่นักเรียนลงมือทำความรู้ที่ได้จะเกิดขึ้นจากการปฏิบัติ ทักษะจะเกิดจากกระบวนการคิดการทำที่ถูกต้องทำให้นักเรียนมีความสุขกับงานที่ทำนักเรียนคือผู้แสวงหาองค์ความรู้ด้วยตนเองโดยมีครูเป็นผู้ร่วมเรียนรู้ไปกับนักเรียนด้วย กระบวนการ ห้า ขั้นตอนของ Active Learning หนึ่ง ขั้นการตั้งคำถามหรือตั้งสมมติฐาน สอง ขั้นการสืบค้นความรู้และสารสนเทศ สาม ขั้นการสร้างความรู้ สี่ ขั้นการสื่อสารและนำเสนอ ห้า ขั้นการบริการสังคมและจิตสาธารณะ
Model and Buddy Teacher ครูวชิรยา และครูมนฤดี พัฒนาแผนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาคู่ที่หนึ่ง ครูเกรียงไกรและครูพัชรากร พัฒนาแผนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาคู่ที่สอง แผนการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้สาระการเรียนรู้วิชาการงานอาชีพ ปรับปรุงแก้ไขตามบริบทของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธ ประเด็นการสะท้อนผลการสอน จุดแข็งในภาพรวม นักเรียนมีพัฒนาการทักษะการปฏิบัติงาน ในวิชาการงานอาชีพดีขึ้น มีความกระตือรือร้นในการจัดกิจกรรม และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ประเด็นด้านผู้เรียน ร้อยละ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนมีความสนใจในกิจกรรม ตามกระบวนการ Active Learning ในสิ่งที่ได้ลงมือทำ ร้อยละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผลงานนักเรียนทำได้ตรงตามวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม ร้อยละ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ความรับผิดชอบในการเรียนการสอน ประเด็นด้านกิจกรรม หนึ่ง กิจกรรมกระบวนการเรียนรู้มีความหลากหลาย นักเรียนมีความพร้อมในการทำกิจกรรม มีความกล้าคิดกล้าแสดงออกมากขึ้น สอง การปฏิสัมพันธ์ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างผู้เรียนกับผู้เรียน และครูกับผู้เรียน มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนเข้ามามีส่วนร่วมในการคิดแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ครูเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำในประเด็นที่นักเรียนยังขาดความเข้าใจในการปฏิบัติงาน สาม การจัดลำดับขั้นตอนและความต่อเนื่องของกิจกรรม และสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้อย่างลื่นไหล มาทำให้กิจกรรมการเรียนการสอนมีความชัดเจน สี่ กิจกรรมมีความเหมาะสมสอดคล้องกับจุดประสงค์กิจกรรมการเรียนรู้ และการวัดผลและประเมินผล ห้า วิธีการคุมชั้นเรียนทำได้ดีเหมาะสม และคุณครูมีบุคลิกภาพที่ยิ้มแย้มแจ่มใส สร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองให้กับนักเรียน ประเด็นด้านผู้เรียน Professional Learning Community การจัดกิจกรรมตามกระบวนการ Active Learning ครูผู้สอนมีวิธีการควบคุมชั้นเรียนได้เหมาะสมกับการเรียนการสอน ครูผู้สอนมีน้ำเสียงชวนฟัง และมีจังหวะในการพูด ครูผู้สอนมีกำหนดเวลาโครงสร้างเหมาะสมกับเนื้อหา บทเรียนและระดับความสามารถของผู้เรียน ครูผู้สอนมีการเสริมแรงนักเรียนและชื่นชมนักเรียน ครูผู้สอนมีการจัดเรียงลำดับขั้นตอนการเสนอการเรียนรู้ให้กับนักเรียนอย่างเป็นระบบ ประเด็นสื่อการสอน สื่อการสอนมีขนาดเหมาะสมกับผู้เรียน สื่อการสอนมีความหลากหลายแปลกใหม่ สื่อการสอนมีความคุ้มค่า นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติและประยุกต์ใช้ด้วยตนเอง ด้านบรรยากาศ ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนได้คิดตัดสินใจ และกล้าแสดงออก มีข้อตกลงร่วมกันระหว่างครูกับนักเรียน บรรยากาศสนุกสนาน
ค่ะ ในด้านของจุดแข็งจุดอ่อนของการสอน จุดแข็ง วางแผนการทำงานได้ถูกต้อง กิจกรรมการเรียนการสอนเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคนิคการสอนที่เน้นการฝึกทักษะของผู้เรียน มีกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย ใช้เทคนิคการสอนจากแผนไม่สอน ให้นักเรียนแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และฝึกปฏิบัติเอง สรุปความรู้และเผยแพร่ผลงาน จุดอ่อน นักเรียนขาดการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง นักเรียนไม่ชอบเรียนวิชาการงานอาชีพ นักเรียนขาดสมาธิในการเรียน นักเรียนขาดทักษะการปฏิบัติที่ถูกต้อง นักเรียนบางคนไม่เข้าใจกระบวนการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง แนวทางการปรับปรุง ความหลากหลายของกิจกรรม เพิ่มกิจกรรมกระบวนการฝึกปฏิบัติให้มีความหลากหลายมากขึ้น การฝึกผู้เรียนตั้งคำถาม สรุปให้มากขึ้น การใช้สื่อและเทคโนโลยีในกิจกรรม ความหลากหลายในการประเมินของกิจกรรม การสรุปจำนวนชั่วโมง PLC ของกลุ่มการพัฒนาทักษะกระบวนการสอนรูปแบบ Active Learning ในภาคเรียนที่ หนึ่ง สามสิบ ชั่วโมง ครั้งที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า การค้นปัญหา การออกแบบแนวทาง การแก้ปัญหา การเลือกแบบกระบวนการหรือนวัตกรรม การวางแผนกิจกรรม ปฏิบัติและสังเกต การเรียนรู้ ดำเนินการตามวงรอบครบทั้งสามวงรอบ ในภาคเรียนที่สอง จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง ครั้งที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ดำเนินการตามวงรอบอีกทั้งสามวงรอบ และดำเนินการสรุปการร่วมชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตัวอย่างรูปภาพบันทึกการประชุมของการเสวนา ตัวอย่างรูปภาพบันทึกการสอน Model and Buddy Teacher ตัวอย่างรูปภาพการใช้สื่อและเทคโนโลยี กลุ่มการงานอาชีพ ขอจบการนำเสนอ PLC เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ